หรือว่านี่คือลิขิตฟ้า ศิษย์พี่ ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะลงเขา
เริ่มทดสอบได้
สำนักเก็บดาราไม่อาจรับเจ้าเป็นศิษย์ได้ แต่เจ้าไม่กลัวตายเอาจริงๆสินะ
วางใจเถอะข้าว่าข้าผ่านมันไปได้
ในเมื่อเจ้าทำลายค่ายกลกระบี่ได้หากุญแจประตูใหญ่ของสำนักให้เจอ เช่นนี้สำนักฝึกหลวงก็จะเปิดขึ้นใหม่อย่างเป็นทางการ โอ้ อาจารย์ดูสิ
คนของเจ้ายังมีขีดจำกัดห่างชั้นจากค่ายกลจากดาราของโจตูฟูอีก
เจ้าเป็นใคร บังอาจบุกเข้ามาในเขตต้องห้ามแบบนี้
ข้าจะทำลายค่ายกลนี้ซะ
นักพรตน้อย สัญญานะ อย่าลืมข้าเด็ดขาด
ข้าสาบาน
ข้าน้อยเฉินฉางเซิงนักเรียนสำนักฝึกหลวงเสี่ยวหลงเอ๋อ ถ้าข้าไม่สามารถเปลี่ยนชะตาได้งั้นก็อยากจะรักลึกซึ้งกับเจ้าสักครา
传说。